สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า นะคะคาบสุดท้ายวันนี้นะคะ เด็กๆจะเจอกันกับคุณครูเล็กเหมือนเดิมค่ะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะสำหรับในรายวิชาประวัติศาสตร์วันนี้ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาและความเจริญรุ่งเรืองด้านต่างๆ ของอยุธยานั่นเองค่ะค่ะสำหรับในเรื่องของพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองนะคะ แบ่งออกเป็นสาม ช่วงด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ ก็คือเริ่มในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ ส่วนสมัยอยุธยาตอนกลางนะคะ ก็เริ่มที่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ และและสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ ก็เริ่มที่ปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยสิบ ด้วยกันค่ะ ค่ะสำหรับสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ ก็จะแบ่งการปกครองออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือการปกครองส่วนกลางก็จะแบ่งออกเป็นสี่จัตุสดมดังต่อไปนี้นะคะ กรมก็จะมีกรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนาค่ะ ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนของหัวเมืองนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นเมืองลูกหลวงนะคะ และก็หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราชนั่นเองค่ะสำหรับปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจนะคะ หนึ่งก็คือทำเลที่ตั้งของอยุธยานะคะ โดยอยุธยานี้มีแม่น้ำลำคลองมากมาย และก็อยู่ไม่ไกลจากทะเลนะคะทำให้เรานี้สามารถนะคะส่งสินค้าต่างๆนะคะ และก็ทำให้อยุธยานี้นะคะ เป็นศูนย์กลางทางการค้าในภูมิภาค สามารถติดต่อค้าขายกับดินแดนภายใน แล้วก็ภายในภายนอกประเทศได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะสองนะคะก็คือปัจจัยที่ส่งเสริมในความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็ในข้อที่สองก็จะเป็นความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ โดยอยุธยานี้มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของป่าไม้แร่ธาตุหรือสัตว์ป่าค่ะสำหรับพัฒนาการด้านเศรษฐกิจนะคะที่ส่งออกที่สร้างรายได้แล้วก็ส่งออกให้กับประเทศไทยของเราก็จะเป็นข้าวนะคะพริกไทยฝ้ายหมากและมะพร้าวค่ะค่ะสำหรับพัฒนาการด้านการค้านะคะ การค้าขายก็คืออยุธยามีการค้าขายทั้งภายในและต่างประเทศนะคะ เนื่องจากว่าอยุธยาเรานี้นะคะ มีทำเลที่ตั้งเหมาะสมนั่นเองค่ะสำหรับสินค้าที่ส่งออกนะคะ ให้กับประเทศไทยของเรานะคะ ก็มีหลายสินค้าด้วยกันนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ ข้าวน้ำตาล เครื่องเทศนะคะ ไม้กฤษณาหรือไม้หอมนะคะ ไม้สักครั่งและก็งาช้างและหนังสัตว์นั่นเองค่ะสำหรับสินค้าที่นำเข้านะคะของอยุธยาในสมัยนั้นก็จะเป็นผ้าแพรนะคะ ผ้าลายทองและก็ปืนใหญ่นั่นเองค่ะ สำหรับสินค้านะคะที่ต้องห้ามนะคะก็จะมีข้าวนะคะ เกลือ งาช้าง นอแรดนะคะ และก็ไม้กฤษณาค่ะ ค่ะ ซึ่งหลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของพัฒนาการนะคะ ในด้านการปกครองนะคะ ในด้านของเศรษฐกิจในสมัยอยุธยาแล้วนะคะทำให้เราเห็นว่านะคะปัจจัยที่ส่งเสริมในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจนะคะ ของเราก็จะมีหนึ่งที่ ตั้งทำเลที่ตั้งของอยุธยานี้นะคะ เป็นศูนย์กลางในเรื่องของการค้านะคะทำให้มีการติดต่อค้าขายกับอาณาจักรอื่นใกล้เคียงและต่างชาติได้ง่ายนะคะทำให้อยุธยามีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ และก็มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้แร่ธาตุนะคะ หรือว่าสัตว์ป่านั่นเองนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้นะคะ ในเรื่องของ พัฒนาการในสมัยอยุธยาแล้วนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะให้เด็กๆทำนะคะ กิจกรรมนี้นะคะก็คือให้เด็กๆนี้สังเกตนะคะ สิ่งที่คุณครูขึ้นตรงหน้าจอให้นี้จะเป็นแผนผังเมืองของอยุธยานะคะ ให้เด็กๆนี้นะคะตอบคำถามตรงแผนผังนะคะ เด็กๆไม่ต้องวาดนะคะ ให้ไม่ต้องวาดภาพให้เราเ, เขียนคำสั่งนะคะ ก็คือให้นักเรียนสังเกตภาพแผนผังเมืองอยุธยาแล้วตอบคำถามนะคะ โดยมีอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ แม่น้ำที่ล้อมรอบเมืองอยุธยามีแม่น้ำอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆดูในภาพนะคะ เด็กๆสามารถใช้มือขยายภาพนะคะ ที่คุณครูโชว์ตรงตรงหน้าจอนี้ให้ให้ชัดเจนได้นะคะ แล้วก็สองนะคะ สถานที่สำคัญในแผนผังเมืองอยุธยามีอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างมา อย่างละสองสถานที่วัดมีอะไรบ้างนะคะ เจดีย์ป้อมและก็บ้านมีอะไรบ้างค่ะ หลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งนะคะ ตัวอย่างกิจกรรมเข้าที่ไลน์กลุ่มห้อง เพื่อให้คุณครูได้ตรวจสอบนะคะ และเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ